My name is ไข่มุก
อ่ะ
ไม่ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่เขารายงานตัว
่
อ๋อ
ครั้งแรกเขา
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทายมา
ไอ้คนไข่มุกมันรายงานตัว
ไข่มุกกับนาย
เอานะนาย
My name is ไข่มุกแล้วก็หนาใน We are 4 years old. We are in kindergarten 2/3. Our
เอาแบบสอง
teacher is
ครับสาม
Teacher Pooh. Today we will to show
วันนี้
แหมเดซด้วยนะ
how forward, backward, 0 to 10 and 10 to 0, plus and minus. Sing a song in the finger of my hand, and then
อ๋อค่ะเออ
I am coming back. Let's go.
อะไรจะได้แบบนี้อ่ะ
อ้าวเริ่ม
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
เซเว่น
9, 10, 10, 9, 8, 7, 6,
นับถอยหลัง
5, 4, 3, 2, 1, 0. เหลือง E R แฟนซื่อ
แม่ทำปากทำมันทำไมอะ
ปู เลี้ยวฉี
ดึงดึง
ปลาเขียวชือ นะครับ
เอาเริ่มต้นเอาเต้น